สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เป็นน้อง Fendi นะคะ ตัวนี้จะเป็นWallet on Chain นะคะ เป็นไซส์เล็ก อันนี้มีโซ่มาด้วยแต่เก่งอะถอดออกไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้ลูกค้าทีหลังนะคะ เพื่อที่จะได้ทำงานสีง่ายๆเนาะตัวเนี้ย ลูกค้าลองทำสีเองเนาะแต่ว่าสีอะมันเกิดความเหนียวแล้วมันความหนืดนะคะ อันนี้ลูกค้าเขาเลยให้เก่งแก้ให้โดยจะการแก้เนี่ยเก่งจะแก้แต่ด้านนอกนะคะ ซึ่งด้านนอกเนี่ยสีอะด้านในสีมันจะเข้มกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าให้เก่งติดกาวกลับไปด้วยเนาะ ก็ยังไง เดี๋ยวใบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเก่งก็จะแจ้งลูกค้าไว้เนาะว่าถ้าติดกาวแล้วว่ายังไงอะมันก็มีโอกาสหลุดหรือว่าฉีกอยู่แล้ว เพราะมันเป็นการดันและเป็นการล้างออกมานะคะ ยังไงมันมีโอกาสฉีกแน่นอน เพราะฉะนั้นอาจจะให้ลูกค้าหลีกเลี่ยงการใช้งานช่องบนนะคะ แล้วก็มาใช้ช่องด้านล่างแทนหลังจากที่ติดไปแล้ว ตัวนี้ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันเนี้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเป๋านะคะ สามารถส่งเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แต่ก่อนอื่นใบนี้เนี่ยเก่งขอเป็นการ cleansing นะคะล้างเอา ตัว อะไรนะ ตัวสีเก่าออกก่อนเนาะแล้วก็ต้องทิ้งไว้ให้แห้งสนิทเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะทำสีไม่ได้เนาะ ทำสีไปแล้วก็สีมันจะไม่สวยเนาะ ตอนแรกเนี่ยที่ลูกค้าถ่ายมาให้ดูเก่งคิดว่าหนังแก้วด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีความเงามากเนาะ อันนี้สีเดิมนี่ค่อนข้างหนามากเลยเนาะ ช่วงนี้จะมีแต่งานล้างสีเนาะล้างแล้วก็ทำสีใหม่ บางท่านเขาก็ไม่ได้ทำเองเนาะเขาไปจ้างร้านทำหรือไม่ก็คือเขา F มาจากFacebook เนาะแล้วก็คือมองในรูปเนี่ยสวยมากเลยอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงเนี่ยมันผ่านการทำสีมาแล้วก็สีมันหนามาก ลูกค้าเขาก็เลยเอามาให้เก่งแก้เนาะ คือสีมันมีความหนืดมากเลย อาจจะล้างแล้วต้องซักด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ซักเนี่ย เดี๋ยวทำสีไปแล้วมันจะ สีมันก็จะเหนียวเนาะ เพราะพื้นมันเหนียวมาแล้วเนาะ จริงๆไม่แน่ใจว่าสีอะไรเนาะ เพราะว่า รู้สึกว่าสีมันมีความหนาแล้วก็มันเป็นความเป็นชั้นเป็น สะเก็ดแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยเนาะ พอเราล้างหมดตรงนี้มันช้ำมากเลย ก็พยายามจะเอาออกให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเค อันนี้หลังจากล้างรอบแรกแล้วคือสีมันเป็นเยื่อแล้วก็เป็นฟิล์มมากนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ามันจะมีขุยเดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ มีขุยอยู่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องล้างออกให้หมดนะคะ หรือไม่ก็คือเดี๋ยวเก่งต้องซักด้วย Saddle Soap ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยล้างอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่า อันนี้ปัดแปรงขนม้าแล้วมันก็ออกไม่หมดนะคะ ทีเนี้ยเพราะว่าถ้ามันเป็นลักษณะเนี้ยเราจะทำสีไปเลยเนี่ยคือไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นสีมันจะไม่ลงติดผิว ของสีนะคะ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นที่สีใหม่อย่างเดียวนะคะ ที่ลูกค้าทำมา มันอาจจะเป็นที่สีเก่าของลูกค้า แล้วก็สีใหม่เนี่ยมันทำปฏิกิริยาการทำให้มันเป็นลักษณะนี้เนาะ แต่อันนี้เวลามาล้างเนี่ย มันก็ล้างออกยากมากนะคะ อันนี้ให้เป็นกรณีศึกษานะคะที่ ใครรับงานทำสีเนาะ เพราะว่าสีมันไม่ออกเลยเนาะ ไม่รู้จะทำยังไง คือมันเหนียวมากอะแค่แปรงมันแปรงอย่างเดียวมันปัดไม่ออกอะค่ะ มันต้องใช้น้ำยาร่วมด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเยอะที่ว่าสีจะกลับมาร่อนได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้โดน กับพื้นหนังโดยตรงเนาะ คือมันจะต้องล้างแบบตามตัวหนังสือแบบนี้เลยอะ ก็เดี๋ยวเก่งมาต่อด้วยการซัก Saddle Soap เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาทำสีกันอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าอยากจะเอาคราบสกปรกออกให้หมดก่อนเนาะก่อนที่จะทำสีจริงขุยติดอยู่ที่หนังเยอะมากเนาะแบบที่เก่งบอกไป ก็ส่วนตามขอบมุมที่ว่ามันสักๆนะคะก็ใช้กระดาษทรายปรับนะคะลูบก่อนทำสีเนาะ เก่งจะแต่งด้านในให้ลูกค้าก่อน โอเคเดี๋ยวเก่งลงก่อนนะคะ พอมาจะลงจริงๆมันก็ยังเห็นเป็นขุยอยู่นิดหน่อยเนาะ อันนี้ทั้งล้างทั้งซักไป3รอบแล้วนะคะ ก็มาลง mink oil ขัดสีกันนะคะ มันก็จะเงาขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ จริงๆแล้วเก่งมองเหมือนว่ามันเงาไปเลย พอมันเงามากมันก็จะแลใหม่กว่าตัวด้านในกระเป๋าเนาะ มันจะไม่สมส่วนกัน จริงๆเดี๋ยวจะแนะนำลูกค้าเวลาไม่ได้ใช้งานเนี่ย เวลาเราเก็บอะค่ะ ก็คือแนะนำให้เพื่อนๆติดกระดุมไว้ตลอดเวลาเนาะ เวลาไม่ได้ใช้งานก็คือควรที่จะติดไว้นะคะ โอเคค่ะ ใบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น Fendi Wallet on Chain นะคะ สีข้างนอกเนี่ยมันจะเงานะคะ มันก็จะแลใหม่กว่าด้านในนิดนึงนะคะ แต่จริงๆอ่ะสีมันไม่ได้เพี้ยนกันมาก มันต่างกันที่ความเงาแค่นั้นเอง แต่พอใช้งานไปเนี่ยเดี๋ยวสีมันก็จะกลืนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าสีของตัวเนี้ยมันก็เป็นสีสว่างนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสีจริงเนาะโอเคค่ะ ก็ยังไงสำหรับใบนี้นะคะ เกี่ยวกับการล้างสีแล้วก็ทำสีนะคะ แล้วก็เพิ่มความเงาให้ตัวกระเป๋านะคะ เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย